Xuctv นะครับ ผมเด็กชายพัชรพลนาย XUC กับมาดู trailer ของ Five Nights at Freddy สี่ กันนะครับ ที่จะออกในเดือนตุลาคม ซึ่งผมรู้ประวัติทั้งหมดมาแล้ว แล้วติดตามรอกันได้ใน ผมจะบอกประวัติให้หมดเลยนะครับ ว่าคืนที่เดี๋ยวผมคืนสองเนี่ยผมจะบอกให้หมดเลยฮะ คือตอนนี้ผมเป็นเรียก fan-made นะครับ อ่า เป็นแฟนคลับเลย Five Nights at Freddy นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างครับอ่าคุณคิดว่าคุณเห็นอะไร What is you think see you see เอ๊ะมันต่างที่ ไม่ <coughs> ใช่ที่เราทำงานนะครับเนี่ยเอ่อ What game do you think you are playing คุณคิดว่าคุณกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ฮะ <coughs> ใช่พระเจ้า มันไม่ได้อยู่ที่ร้านพิซซ่านะเนี่ย มันอยู่บ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What have you brought home? คุณเอาอะไรมาอยู่ในบ้านนี้ให้ปิดประตู เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรขยับ Check the close อุ้ยเชี่ยอะไรวะ Foxy Watch your back โอ้โหอะไรอ่ะอุ้ยเหี้ย Five Nights at Freddy สี่เร็วๆนี้ ตุลาเดี๋ยวก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมตกใจจริงๆนะ ตอนแรกนึกว่ามันจะให้ดูเปิดไฟฉายดูว่ามันมี Stimpak คืออะไรวะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่มันออก Steam เลยนะ ดูครับ ดูของที่คนนี้ครับ
It says here in the last chapter of Five Nights at Freddy's original story, you must once again defend yourself against Freddy Fazbear, Chica, Bonnie, Foxy, and even worse things that lurk in the shadows.
ฮะ มันออกแล้ ว
This is kind of interesting because it's being very bleak with the whole things that lurk in the shadows, and they have to actually question if the spring, the Plushtrap character, excuse me, reaches the X or the
Yeah.
เออครับผมจะมาดูตรงตัวนี้อีกทีนะฮะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ
number.
ตอนที่มันก่อนที่มันจะนั่งเก้าอี้นะครับผมคิดว่ามันมันขยับ ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มันยังไม่ได้นั่งเก้าอี้ฮะจากนั้นมันก็ขยับไปนั่งเก้าอี้ Set the close นี่ประมาณว่าเราไปเปิดหน้าต่างดูแต่เป็นหน้าของฟ็อกซี่แต่ดูเหมือนไม่ค่อยเป็น animatronic เท่าไหร่ฮะฟ็อกซี่ตัวนี้ ไม่ค่อยที่จะเป็น เป็นประมาณเป็น เป็นเป็น เราต้องไปซุ่มดูของ พี่สกอตเกมนะครับ เอาชี้ชิบ ไปดูกันนะครับ ตอนนี้เขาปล่อยภาพอะไรอยู่ ไปดูกันก่อนเลย ตอนนี้เขาปล่อยภาพอะไรอยู่ อ๋อ ภาพภาพสปริงแท็บนั่ง เหมือนเดิมครับ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง มีหน้าต่าง เหมือนเมื่อกี้เดะเลยครับ แล้วก็มา Fazbear Help at Yahoo สามารถพูดคุยกับเขาได้นะครับ แต่ <laughs> ไม่กล้าพูดเนี่ย เก่งไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ครับ แล้วก็ ดูอ่ะนะยูเทิร์น ไปดู ตอนนี้ก็ รู้ trailer ของ Five Nights at Freddy สี่แล้วครับ ซึ่งมันจะออกแน่ๆ แน่ๆครับ แน่ๆเลย แน่ๆ ขอยิ่งคำว่าคำว่าแน่ๆ แน่นอนเลย ครับ งั้นขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ